ค่ะวันนี้จะมาถ่ายรีวิวน้องเลิฟแบบเต็มฉบับนะคะ ไม่รู้จะได้นานเท่าไหร่นะคะ น้องเลิฟนี่มีอายุยังไม่ถึงหนึ่งปีนะคะ ก็เกือบๆแล้วอีกไม่กี่วันนะคะ ตัวโตมากเลยค่ะ ตอนนี้กำลังรอกินอาหารอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพศเมียนะคะ รอกินอาหารเวลาสี่โมงเย็นค่ะ มีทั้งหมด พันธุ์ลาวบราดอร์เราสองตัวแล้วก็ พัน S S and Home นะคะมา The Dog Home S and Home <laughs> ตอนนี้กำลังรับประทานอาหารกันนะคะ รับประทานอาหารกัน จัดกันไปค่ะ โอ้ทำไมวันนี้ ทำไมวันนี้ต่างต่างตัวต่างกินของกันและกันล่ะคะ ทุกครั้งก็จะเป็น ตัวนี้มารอน่านบ้าแล้วตัว ก็จะมารอกินของ At and Home Dog and Home นะคะ นั่นไง อันนี้น้องจงนะคะ ไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูตูดดิคะไปเล่นน้ำจากไหนมาไม่รู้ เขาก็จะมารอกินของพี่ชายเขาก่อนนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ก่อนเป็นพี่ชาย นี่แหละค่ะ มันเหมือนกดดันยังไงไม่รู้นะคะ จะรอกินของพี่ชายนะคะ กดดันไหมล่ะคะ ดูสิคะ พี่ชายกดดันมากเลยค่ะ จะกินยังไงดี จะรีบอิ่มมันก็กินต่อ ของตัวเองไม่กินนะคะ ว่างค่ะ ว่างนะคะ ไปสิคะน้องจงไปกินของตัวเอง ไม่กินนะคะ วันนี้ถ่ายฉบับแบบ กินอาหารมื้อค่ำให้ชมนะคะ อากาศร้อนๆนี้น้องเขาจะไม่กระดุกกระดิกนะคะ ทุกคนนิ่งเลยค่ะ ไปละค่ะ ไปกินของตัวเองสงสัยจะทนไม่ไหวนะคะเนี่ย ไปเล่นน้ำมา น้องเลิฟ น้องรักเนี่ย เขาจะไม่ค่อย อยู่กับน้ำสักเท่าไหร่นะคะ แช่น้ำน้อยมาก ฉลาดมากน้องรัก ดูน้องจงนะคะ ดำปิดปีค่ะ น้องจง ไปแช่น้ำเพิ่งมา วันนี้ฉบับในการ กินอาหาร อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ ทำไมกินไม่หมดล่ะ หืม คุณพี่แอดแอนโฮม รอให้คุณพี่กินหมดก่อนแล้วตัวเองค่อยกิน แล้วก็จะไปเหมารวมสองอัน กินเยอะนะเราเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูสิเขาจะรอให้พี่ชายเขากินหมดแล้วเขาก็จะกินอีกถ้วยหนึ่งนั่น มากดดันเลยสองตัวเลยทีนี้มากดดันแล้ว เอา ดู คุณว่ากดดันไหมล่ะคะ โอ้ นั่นไงจริงๆด้วย โอ้ยอะไร อันทำไมเธอเป็นคนแบบนี้ มากดดันพี่เขาทำไม ของตัวเองก็กินไม่หมด คอยละเงิดไหล